ประชาสัมพันธ์จากโรงเรียนบ้านเขาแก้ว ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาที ประชาสัมพันธ์ไปยังนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคน เอ้ย ปีที่สามทุกคน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคน ตลอดระยะเวลา แปด ปีและ สิบเอ็ด ปีที่นักเรียนเข้ามาเรียนรู้จนเติบโตทางการเรียนรู้อย่างสวยงาม สดใสด้วยความเพียร ความพยายาม ความมุ่งมั่น และความตั้งใจ หากเปรียบพวกเธอเป็นเพชร เธอก็คือเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่ว่าจะไปอยู่ในที่แห่งใด เพชรก็ยังคงเป็นเพชรอันทรงคุณค่า และจะไม่มีใครมาเหยียดหยามพวกเราได้ หากเปรียบชีวิตเหมือนเรื่องในนิทาน นิทานเราก็ควรตั้งชื่อเรื่องว่านิทานชีวิต เพราะทุกคนผ่านทั้งความสุขและความทุกข์ จนมีความรู้สึกว่าเกลือหรือน้ำตาลก็ไม่แตกต่างกัน ถ้าหากเราอ่านนิทานชีวิต เมื่อใดก็ยังคงความสุข ความสนุกสนาน ความหอมหวาน และความเพลิดเพลิน ถึงแม้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ยังมีการเดินทางอย่างยาวไกล ถนนที่เดินผ่านอาจจะเป็นถนนลูกรัง หรือถนนลาดยาง นั่นคือสิ่งที่อยากบอก บอกให้พวกเธอทุกๆคน จงเดินฝ่าฟันอุปสรรค ความยากลำบาก ด้วยความอดทน มีความมุ่งมั่น และมีความตั้งใจ ให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จสมดั่งฝันที่วาดไว้อย่างงดงาม วันนี้เราจะมามอบความสุขให้กับลูกๆเขานกแก้วรุ่นที่ สามสิบ ด้วยเพลงก่อนลา
ไปหนองคายหนองคายพี่ ร้องเพลงร้องเพลง ร้องดังๆร้องดังๆร้องดังๆ
โอ้โหมาตากล้องเลยเหรอครับโอ้ย ตากล้อง ใครจะจับ